โค้ช กูรูหรือว่าเทรนเนอร์ รวมทั้งคนรุ่นใหม่มันจะพูดถึงเรื่องวิธีการ ดึงดูดความสำเร็จด้วยการ สร้างรายได้ ด้วยการ หาเงิน ความสำเร็จทั้งหมดอาจจะอยู่ที่ผลลัพธ์ ก็คือรวยขึ้น ซึ่งแน่นอนสิ่งนี้เป็นเรื่อง จำเป็น สำหรับ มนุษย์ในโลกยุคใหม่ และตลอดมาหลายร้อยหลายพันปี เงินก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับมนุษย์ทุกคนใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับกระบวนการของการว่าโค้ช ไม่เพียงแต่ ที่เราจะใช้ กฎแห่งแรงดึงดูด ในการ สร้างรายได้ ในการ หาเงินแต่มันอาจจะหมายถึงการสร้าง คุณค่า ของชีวิตให้กับตัวเอง มันหมายถึงการเติมเต็ม ประสบการณ์ และค้นพบวิธีการใช้ชีวิต ที่ ล้ำลึก และมีคุณค่าที่สุด ที่เราอาจจะเป็นผู้ ลงมือสร้าง คุณค่าและความหมายนี้ขึ้นมาผมคิดว่าในโลกยุคใหม่ตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไป ปีหน้าที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่สุดที่มนุษย์ทุกคนอาจจะต้องปรับตัวที่เราอาจจะใช้คำว่ารีเซ็ต ตัวเองใหม่ เพื่อที่จะขยาย หรือรองรับการเติบโตของโลกใหม่ที่เราเรียกว่า New Normal เป็นช่วงเวลาของการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม ที่เราเรียกว่าการใช้ชีวิต ในแบบ ล้ำลึก และมีความแตกต่าง จาก โลกเก่าอย่างสิ้นเชิง เราอยู่กับบ้านมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเดินทาง ท่องเที่ยวมากขึ้นใช้ชีวิตกับการเดินทางไปทุกคนทุกแห่ง เพียงแค่มีโทรศัพท์ หรือโน้ตบุ๊ก เพียงเครื่องเดียว ก็สามารถท่องโลกและทำงานได้ในทุกหนทุกแห่งในทุกที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่นิวยอร์ก อยู่ที่สิงคโปร์ฮ่องกง หรือที่กรุงเทพประเทศไทย หรือแม้แต่ ในภูมิภาคใดในโลกก็แล้วแต่ที่ดาวเทียม หรือการสื่อสารในระบบของอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อระบบได้ มันคือการเชื่อมจิตเหมือนกัน แต่เป็นการเชื่อมจิตผ่านเทคโนโลยี เชื่อมจิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จผ่าน วิธีการ หรืออัลกอริทึม ที่เราเรียกว่าวิธีคิดในโลกใหม่ ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ คุ้มค่าที่สุดในเวลาที่มันรวดเร็ว ในช่วงเวลาที่เราจะใช้มันในแต่ละวัน อย่างคุ้มค่าทุกวินาทีทุกนาที ทุกชั่วโมงทุกโมงยาม ซึ่งนั่นหมายถึงกระบวนการของการ ใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ของมนุษย์ ที่เราเรียกว่า supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่วิวัฒนาการ อย่างล้ำยุคที่สุด ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก fulfill อิ่มเต็ม มีความสำเร็จมีความสุข เอาชนะ ข้อจำกัดที่เราเคยมีอยู่ และกระบวนการนี้ละมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยน วิธีการใช้ชีวิตของมนุษย์ วิธีการก้าวสู่ความสำเร็จ ที่อาจจะไม่ได้เริ่มต้นเพียงแค่ วิธีหาเงิน แต่มันหมายถึงวิธีการใช้ชีวิต ที่สำคัญที่สุดเมื่อเราใช้ชีวิตอย่างสุดยอดได้ เงินหรือว่าความสำเร็จอาจจะเป็นสิ่งที่มัน ถูกดึงดูดเข้ามา อาจจะเริ่มต้นจากการใช้ชีวิตให้สุดยอดทำงานด้วยความรัก หรือใช้ชีวิตในสิ่งที่เราเป็นและทำในสิ่งที่เรารัก มันอาจจะดึงดูดความสำเร็จ ได้มากมายมากกว่ากัน พยายาม ที่จะใช้ความเชื่อเดิมหาวิธีการที่จะ สร้างความสำเร็จ จากการ ดิ้นรน จากการครอบครอง จากการสร้าง ผลกำไร จากการลงทุนจากการประกอบการ ที่เราอาจจะใช้คำว่าทำยังไงก็ได้ให้ได้กำไรสูงสุด จนลืมไปว่าสิ่งที่ชีวิตต้องการ อาจจะไม่ใช่เงิน เหมือนที่เราเคยติดกับ หรือ เงินอาจจะไม่ใช่คำตอบ สำคัญอีกต่อไปแล้ว สำหรับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ในปี 2024 เป็นต้นไป มันอาจจะหมายถึง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการได้ใช้ชีวิต หรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการได้ใช้เงิน การวัดผล หรือวัดคุณค่าของมนุษย์อาจจะเปลี่ยนไป แทนที่มีเงินมาก แล้วก็ใช้ชีวิตกับการหาเงิน หรือครอบครองทรัพย์สมบัติในโลกให้มากที่สุด เปลี่ยนเป็นการใช้ชีวิตได้อย่างสุดยอดที่สุด ใช้ชีวิตได้อย่างเจ๋งที่สุด แล้วครอบครองโลกด้วยการ เรียนรู้ประสบการณ์ หรือร่ำรวยความสำเร็จด้วยการร่ำรวยประสบการณ์ กระบวนการนี้ต่างหากที่เราเรียกว่าการวาร์ปโค้ช กระบวนการของการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่จะใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม เพราะมันคือชีวิต ที่เรากำลังสร้างสรรค์ ที่เรากำลัง วาร์ปไปสู่สิ่งที่เหนือกว่ามันคือชีวิตที่เริ่มต้นจากการ ค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราแล้วนำมันออกมาใช้ อย่างเต็มประสิทธิภาพ ใช้มันอย่างสุดขีดสุดชีวิตเลย มีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องโลก ไปพิชิต ภูเขาหิมาลัย ไปสู่จุดสูงสุดของโลกที่เอเวอเรสต์ไปสัมผัสกับความลี้ลับและความมหัศจรรย์ของพีระมิด ที่ กิซ่า The Great Pyramid ที่อียิปต์ เดินทางสุดขอบฟ้าไปสัมผัสเพื่อไล่ล่าแสงเหนือที่นอร์เวย์ไอซ์แลนด์ หรือ阿拉斯ก้า เดินทางเพื่อค้นพบชีวิต ที่มันไม่เหมือนเดิม จากการท่องโลกไปทุกหนทุกแห่ง ที่ใจปรารถนา เราทุกคนกำลังจะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเราทุกคนจะเปลี่ยนอัลกอริทึม แทนที่จะมาใช้ชีวิต หรือมีชีวิตเพียงเพื่อหาเงิน แต่เรากำลังเรียนรู้ชีวิต ที่จะใช้ชีวิต เพื่อที่จะดึงดูดความสำเร็จและได้รับผลลัพธ์คือเงิน หรือความสำเร็จมากมายที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตอย่างสุดยอดไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนที่ถ่ายทอดประสบการณ์ของความเป็นชีวิตที่มหัศจรรย์ที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกเฝ้ามองเราด้วยความตื่นตะลึงทั้งหมดนี้กลายเป็นอาชีพใหม่กลายเป็นประสบการณ์ที่มันมีมูลค่าและมีคุณค่าหรือสร้างรายได้ได้ มันถึงยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนไป และมันถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนอาจจะต้องตกผลึกด้วยการเจียระไนด้วยการหล่อหลอม ด้วยการค้นพบ วิธีการของการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม มันคือการ ค้นพบ สิ่งที่เรารักมันคือการใช้ชีวิตในสิ่งที่เราสุดยอดที่สุดในตัวเราไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ด้วย ความรักที่เรารู้สึกว่าเรากำลังทุ่มเท และเติมเต็มประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุด จนทำให้เรากลายเป็น แม่เหล็กที่จะดึงดูดผู้คนดึงดูดความสำเร็จดึงดูดรายได้ดึงดูดผลลัพธ์ที่คู่ควรตามที่เราใฝ่ฝัน แทนที่เราจะมาหมกมุ่น อยู่กับกำไรและขาดทุน หรือหมกมุ่นอยู่กับการไล่ล่า ความสำเร็จจากการเพิ่มปริมาณของ ทรัพย์สมบัติหรือเงินทอง กลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนและพลิกขั้วชีวิตด้วยการใช้ชีวิตให้มันสุดๆไปเลยใช้ชีวิตให้มันสุดยอดไปเลยด้วยการเปลี่ยนความเชื่อใหม่ ทำในสิ่งที่เรารักและทุ่มเทอุทิศชีวิตให้กับสิ่งที่เรารักและรักในสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เรารักหรือสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆจะดึงดูดเงินจะดึงดูดความสำเร็จจะดึงดูดสิ่งที่เรา คู่ควรเข้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างง่ายดายนักเดินทางในโลกยุคใหม่ที่แสวงหาความสำเร็จจึงเปลี่ยนความเชื่อเก่า ที่มักจะติดยึดอยู่กับการหารายได้เพิ่มพูนความสำเร็จจากการเพิ่มปริมาณของเงินด้วยการเพิ่มมูลค่าของวัตถุ เปลี่ยนมาเป็นการเพิ่มพูน วิธีการใช้ชีวิต และเติมเต็มประสบการณ์ของความเป็นชีวิตที่สุดยอดที่สุด ที่เรากำลังค้นพบวิธีการที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกยุคใหม่ ซึ่งกระบวนการนี้คือกระบวนการของการ warp code ความสำเร็จที่ไม่ได้เริ่มต้นที่เงิน แต่ความสำเร็จที่เริ่มต้นด้วยใจ ความสำเร็จที่เริ่มต้นด้วยวิธีการค้นพบศักยภาพที่สุดยอดในตัวเอง ซึ่งจะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาทั้งหมด ไม่เฉพาะเพียงแค่วัตถุหรือเงิน แต่มันหมายถึงความสำเร็จที่คู่ควรที่สุดที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ เกิดมาใช้ชีวิตในภพชาตินี้ ให้มันคุ้มค่าที่สุดที่เราได้เกิดมา มันคือกระบวนการของการปลดล็อกตัวเองและใช้ชีวิต ที่สุดยอดที่สุดตามใจปรารถนา และนี่คือกระบวนการของการ warp code ซึ่งเป็นวิธีการของการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ที่เราเรียกว่า Rebirth Rebirth 2024 คอร์สออนไลน์ฟรีๆที่พวกเราทุกคน สามารถจะมาเรียนพร้อมกัน ทั่วโลกในวันที่ 1 มกราคม 2024 นี้วันแรกของปี 2024 นั่นเอง ในเวลา 1 ทุ่มตรงหรือ 19 นาฬิกา ในเวลาประเทศไทย และพวกเราสามารถเชื่อม ต่อการถ่ายทอดสัญญาณหรือว่าเชื่อมจิต ที่เราเรียกว่าจูนจิตหรือ Warp Experience ด้วยการทำสมาธิและโปรแกรมจิตไปพร้อมกัน กระบวนการนี้จะทำให้เราสามารถค้นพบศักยภาพของ จิตเหนือสำนึกหรือ Super Consciousness ตั้งรหัสลับชีวิตใหม่ เป็นการ up level เป็นการจูนตัวเองเข้าสู่วิธีคิดที่มันล้ำเลิศ และค้นพบวิธีการปฏิบัติการของชีวิตที่เหนือกว่าที่ beyond ที่สุด ซึ่งนั่นคือการ up level คือการอัปเกรดชีวิต คือการอัปโหลดโปรแกรมใหม่ ที่จะเชื่อมกับสนามพลัง quantum field ซึ่งเป็นพลังงานของสติปัญญา เป็นพลังงานที่ทำให้เราสามารถค้นพบ สูตรลับหรือกุญแจ แห่งการใช้ชีวิต ที่ล้ำเลิศที่สุดบนโลกใบนี้ มันคือการค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์ หรือการค้นพบจินนี่และยักษ์ในตะเกียงวิเศษ แต่นี่คือการ confirm และยืนยันกับพวกเราอีกครั้งว่า ถ้าพวกเรา มีนัดกับผมและมีนัดกับจักรวาลในวันที่ 1 มกราคม 2024 เวลา 1 ทุ่มตรงในคอร์สออนไลน์ฟรีๆ ไม่มีเงื่อนไขและค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับคนที่พร้อมที่จะลงทะเบียน เราพบกันในวันที่ 1 มกราคม 2024 นี้ เพื่อที่จะถอดรหัสและอัปโหลดระบบจิตใหม่ เพื่อค้นพบวิธีการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ Rebirth 2024 เกิดใหม่สุดขีด และเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณในร่างเดิม แต่กลับค้นพบวิธีการที่ใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะถ่ายทอดกระบวนการสุดยอดนี้ในวันที่ 1 มกราคม 2024 เวลา 1 ทุ่มตรงหรือ 19 นาฬิกาเราพบกันที่ The Master Code Academy และนี่คือการส่งสัญญาณเพื่อการตื่นรู้สุดขีด Rebirth ทางจิตวิญญาณสู่ความสำเร็จที่ไม่มี limit ที่พวกเราทุกคนสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตและลิขิตชะตาชีวิตของเราได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงครับ